สวัสดี วันนี้เราจะมาสอนวิธีการสั่งซื้อ ID เกม Steam ผ่านหน้าเว็บไซต์ NAXSET ขั้นตอนแรก ให้เราเลือกรายการสินค้าไปที่ Steam ค้นหาเกมที่คุณต้องการจะซื้อ ตอนนี้ผมต้องการที่จะซื้อ Overcooked 2 เมื่อกดเข้ามาแล้ว ให้เราเลือก ID ที่เราชอบได้เลย หากเราได้ ID ที่ถูกใจแล้ว กด Buy Now ได้เลย เว็บไซต์จะแสดง QR Code ของพร้อมเพย์ให้เราชำระเงิน หากคุณไม่มีพร้อมเพย์เว็บไซต์ยังสามารถชำระเงินผ่าน True Money ได้เหมือนกัน เมื่อชำระเงินแล้ว ให้กดตรวจสอบยอดเงิน เมื่อการสั่งซื้อสำเร็จ เว็บไซต์จะโชว์ข้อความนี้ขึ้นมา คลิกที่ข้อความสีฟ้า เพื่อดูข้อมูลและรายละเอียดของสินค้าที่คุณซื้อ ต่อไปเราจะมาสอนวิธีการเข้าสู่ระบบ Steam จาก ID และรหัสผ่านที่เราสั่งซื้อมา นำ ID และรหัสผ่านที่ได้จากหน้าเว็บมาใส่ คลิกที่ปุ่มเข้าสู่ระบบ Steam จะให้เราใส่ข้อความ OTP ที่ส่งไปยังอีเมลของรหัส แต่เราไม่จำเป็นต้องเข้าอีเมล เราสามารถกดรับข้อความ OTP ผ่านหน้าเว็บ NAXSET ได้เลย นำข้อความ OTP ไปใส่ เราก็จะสามารถเข้าสู่ระบบได้เหมือนกัน ง่ายใช่ไหมล่ะ ขอบคุณที่เข้ามาใช้บริการ NAXSET ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นเกม สวัสดี